นี่คือ ต้นองุ่นบราซิลนะฮะเพาะเมล็ดนะครับ ใช้เวลาปีหนึ่งนะฮะสูงประมาณ 40-50 เซนนะฮะพร้อมปลูกนะฮะมีรากแก้วนะฮะ ถ้าดูแลดีๆก็ใช้เวลาประมาณ 5 ปีถึง 6 ปีนะฮะมีลูกแน่นอนนะฮะรับประกันเลยนะครับใส่ปุ๋ยใส่น้ำนะฮะน้ำนี่อย่าให้ขาดนะครับ องุ่นบราซิลชอบพื้นที่ร้อนชื้นนะฮะประเทศไทยนี่ปลูกได้ทุกภาคเลยนะครับ เป็นต้นไม้ยืนต้นถึงแม้ว่าจะใช้ชื่อว่าองุ่นบราซิลนะฮะ ภาษาบราซิลเรียกว่า Jaboticaba นะฮะ ตัวนี้ ผลมันน่ะ เดี๋ยวดูในคลิป ต่อไปได้เลยนะฮะคือนี่คือผลนะฮะ ข้างในจะมีเมล็ดนะฮะจริงๆเปลือกก็ทานได้นะฮะ เมล็ดก็ทานได้นะฮะ เมล็ดจะเป็นอย่างนี้นะคือเคี้ยวได้หมดเลยนะฮะมีสารต้านอนุมูลอิสระนะฮะเยอะมากแล้วก็ สาร ตัวหนึ่งคือลดการอักเสบของร่างกายดีมากนะฮะ ผลจะโตไม่โตอยู่ที่ต้นนะฮะต้นยิ่งโตนะฮะผลยิ่งดกแล้วก็ผลแต่ละผลก็จะยิ่งโตนะครับ ตัวนี้ปลูกในประเทศไทยนะฮะเห็นไหมนี่คือเป็น เมล็ดนะฮะขอโทษนะประทานโทษนะฮะอันนี้ที่เหยียบเพราะว่า ต้องการเอาเมล็ดออกมานะฮะตอนนี้แทบจะไม่ได้ขายผลสุกเลยนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ความต้องการ demand supply ไม่ balance คือต้องการต้นเยอะแล้วราคาต้นแพงมากตอนนี้ นำเข้าก็เยอะนะฮะแต่นี่คือของไทยเราแท้ๆเลยนะฮะเอาต้นพ่อต้นแม่มาปลูกที่มาจากบราซิลมาปลูกนะฮะ ตอนนี้ของเราปลูกได้10 กว่าปีนะฮะมี200 กว่าต้น มีลูกพร้อมทานนะฮะแต่ส่วนใหญ่คือตอนนี้ต้องมาทำเอาเมล็ดออกลักษณะนี้นะนี่คือเปลือกเนาะ แล้วก็ล้างให้สะอาดตากแห้งแล้วก็ไปเพาะนะฮะ เพราะตอนนี้ความต้องการ demand supply ไม่ balance กองนี้200 กิโลนะฮะเหยียบลงไปแล้วเกือบจะหมดแล้วนะฮะขอโทษนะฮะเนี่ยลูกมันจะใหญ่อย่างเงี้ยนะฮะสมบูรณ์จริงๆนะครับแต่เราก็ต้องเหยียบมันนะเพื่อที่จะ ให้มันแตกแล้วก็จะได้เอาเม็ดไปเพาะนะฮะ กองนี้ได้ประมาณ 20,000 ต้นนะครับ ครับนี่ปลูกในไทยมีผลแล้วนะฮะไปทำไวน์ได้นะฮะ ไปทำน้ำสกัดผลไม้ได้นะฮะทานสดอร่อยมาก6 วัน 6 รสชาตินะฮะจริงๆนะฮะวันแรกเด็ดมาเหมือนฝรั่งวันที่2ก็เหมือน ลิ้นจี่นะฮะแล้วก็เหมือนน้อยหน่าเหมือนเสาวรสนะฮะแล้วก็ วันต่อๆไปก็รสชาติจะเหมือนองุ่นบราซิลเลยนะก็คือองุ่นบราซิลนี่เองนะครับ ไม้ยืนต้นอยู่ได้ถึง 200-300 ปีนะครับยิ่งนานวันยิ่งโตลูกยิ่งดก ดกได้ขนาด500กิโลถึง1ตันนะฮะ 1,000 กิโลนะ ฟังไม่ผิดครับ1ต้นมีถึง 1,000 กิโลนะฮะ ไวน์องุ่น บราซิลหรือว่าวิสกี้นะฮะองุ่นบราซิลราคาขวดหนึ่งหลายตังค์นะฮะมีตังค์ก็หาซื้อกินไม่ได้ ผลไม้ก็มีตังค์เข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตก็หาซื้อกินไม่ได้ตอนนี้มันไม่มีในเมืองไทย นะฮะ แต่ว่าถ้าถามว่า ต้นหนึ่งออกลูกได้ปีละ2 รอบนะฮะ แล้วก็ไม่ต้องใช้ สารเคมีใดๆนะฮะเพราะว่าแมลงเขาไม่ไปกินไม่ไปเจาะนะฮะตัวนี้อัศจรรย์มากเลยนะฮะไม่เชื่อลองมาดูนะครับ ครับที่ต้น เด็ดกินต้นคาสดๆกินได้เลยนะฮะไม่เคยใช้สารเคมีใดๆนะไม่จำเป็นต้องใช้นะฮะประหลาดมากนะครับ โอ้เป็นผลไม้อัศจรรย์ราคาตอนนี้โลละ300 บาทนะครับแต่ไม่มีลูกขายนะฮะของเราเนี่ยมี200กว่าต้นเนี่ยแทบจะต้องมาเอามาเพาะเมล็ดหมดเลยนะฮะ ตอนนี้ต้นหนึ่งเราก็ได้ประมาณ 30-50 กิโลเพราะต้นมันยังไม่สูงมากไม่โตมากนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจองุ่นบราซิลนะฮะ ของแท้เลยนะฮะ ผ่านการปรับอุณหภูมิสมดุลระบบนิเวศของประเทศไทยมีลูกแล้วนะครับรับรองไปปลูกแล้วเนี่ย รอดนะฮะอึดทนแล้วก็ มีผลแน่นอนนะครับทำกันสดๆเลยนะฮะนี่กำลังนี่เดือนเมษายนนะผลมันออกรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะออกรอบหนึ่งประมาณ 3-4 เดือนตอนนี้ต้องเอาเม็ดมาเพาะแล้วก็ทำต้นกล้าให้เพื่อนๆเพราะว่าสั่งเข้ามาเยอะเหลือเกินนะฮะขอบคุณครับสวัสดีครับ